ข่าวด่วนสดๆร้อนๆครับท่านผู้ชม แพทองธาร ชินวัตรประกาศลาออกจากหัวหน้าพรรคเพื่อไทย เตรียมเรียกประชุมแจ้งสสและกรรมการบริหารพรรคในวันที่ 22 ตุลาคมนี้ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าในวันที่ 22 ตุลาคม นางสาวแพทองธาร ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีฐานะหัวหน้าพรรคเพื่อไทย จะมีการเรียกประชุมสสที่พรรคเพื่อไทยในเวลา 8 โมงครึ่งเพื่อแจ้งให้สสทราบว่าจะขอลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพรรค จากนั้นจะเรียกประชุมคณะกรรมการบริหารพรรคในเวลา 9 โมงครึ่งทั้งนี้เพื่อเป็นการเปิดทางให้มีการเลือกหัวหน้าพรรคเพื่อไทยคนใหม่ โดยจะได้มีการกำหนดวันประชุมวิสามัญเพื่อเลือกหัวหน้าพรรคและกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่อีกครั้งหนึ่ง สาเหตุที่นางสาวแพทองธาร ชินวัตรประกาศลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพรรคสืบเนื่องจากกรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญมีมติ เมื่อวันที่ 29 สิงหาคม 2568 ให้นางสาวแพทองธาร ชินวัตรพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี เพราะขาดคุณสมบัติฝ่าฝืนมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรง จากกรณีคลิปเสียงสนทนา แม้ว่าตามข้อบังคับพรรคจะไม่ได้มีการกำหนดไว้ แต่ในการเลือกตั้งสสหัวหน้าพรรคจะต้องไปเซ็นรับรองผู้สมัคร จึงทำให้ในอนาคตอาจจะมีผู้ไปร้องต่อศาลหรือองค์กรต่างๆ ได้ ซึ่งหากมีผู้ไปร้อง ผู้สมัครของเราก็จะไม่สามารถสมัครได้ จึงถือเป็นการป้องกันไว้ล่วงหน้า เพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบ หรือความเสียหายต่อพรรคในอนาคต